สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา demo นะครับ สาธิตการเก็บ logging ของ Router CISCO นะครับ มาที่ตัว log server คือตัว Kiwi นะครับ ผมจะโชว์ให้ดูว่าเราสามารถเก็บเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเตอร์บ้าง และเก็บได้กระทั่งว่ามี user มาทำอะไรบ้างนะครับผมจะให้ดู config ของตัวเราเตอร์ที่ผมวาดไว้ใน จี เอ็น เอส สามก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ตัวเราเตอร์อันหนึ่งนะครับ ผมจะโชว์ running ให้ดูนิดนึงนะครับนะครับ อันนี้คือ config ที่ผมเซตไว้นะครับ ตัวที่สำคัญนะครับ ก็จะมีตรงส่วนของ logging นะครับอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนึงนะครับ ตัว logging ว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ logging tab นี่คืออะไร เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผม config ไว้แล้วนี่นะครับ ตรง log config นะครับ อันนี้ผมเซตไว้ ตรงส่วนนี้ความหมายคือนะครับ เป็นการบอกว่าถ้ามี user เข้ามานะครับ config อะไรก็แต่ให้เก็บประวัติไว้ด้วยนะครับ อ่า ผมจะตรงนี้ผมเซตไว้นะ แต่ผมจะเซตตรงส่วนของ log ให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับ <coughs> ตอนนี้ตัว <coughs> โทษทีครับ <coughs> ตัว log server ผมจะเป็นเบอร์นี้นะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดสองจุดสองร้อย นี่จะเป็น log server ซึ่งผมจำลองใช้โปรแกรม Kiwi นะครับ ตัว Kiwi ตัว Kiwi เราเปิดมาดูเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดู config ต่อนะครับ ผมก็พิมพ์ logging นะครับ host หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อยนี่ทีครับ จุดสองจุดสองร้อยนะครับ แล้วก็ logging นะครับ tab อันนี้เป็นการบอกว่าจะเก็บอะไรบ้างนะครับ <coughs> โทษทีครับ ก็ใส่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดโทษทีครับ ใส่ตั้งแต่เบอร์ศูนย์ถึงเบอร์เจ็ดนะครับ โดยเบอร์ศูนย์ ศูนย์คือ emergency หนึ่งคือ alert นะครับ ตามลำดับนะครับ สอง critical จนถึงเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดคือ debugging นะครับ ผมจะใส่เป็น logging tab เจ็ดก็ได้ อันนี้ความหมายคือเก็บทุกอย่าง เราจะพิมพ์ log logging อ่า tab debug ก็เหมือนกันนะครับ ความหมายเดียวกันก็เก็บทุกอย่างนะครับ อ่ะ อันนี้คือผมเซตที่ตัว ผมก๊อปก๊อปให้นิดหนึ่งว่าผมเซตอะไรบ้างนะครับ อันนี้ใน Cisco นะครับ ผมพิมพ์ logging tab เจ็ด แล้วก็ผมพิมพ์นะครับ logging host ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้มันโชว์แบบสวยงามนิดนึงนะครับ ตัวนี้นิดนึงนะครับ Service Time Stamp Date Time นะครับ with Time Stamp อ่าเป็น log นะครับ Date Time Millisec อ่าไม่โชว์เป็นหน่วย Millisec นะครับ แล้วก็ Service Sequence Number อีกสองอันที่ผมเซตเพิ่มไปเพื่อจะได้โชว์อย่างสวยงามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพิมพ์ในตัว Router Cisco นะครับ เดี๋ยวมี user ทำอะไรขึ้นมา เพราะว่าผมพิมพ์ตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ตรงส่วนที่ผม config ให้นะครับ อ่าเราก็จะมีตรงนี้แล้วผมไม่พิมพ์ซ้ำนะครับ ผมโชว์อันนี้ให้ดูกันนะ <coughs> แล้วเผื่อใครสนใจเอาไปดูได้นะครับ <coughs> โทษทีครับ ตรง log system นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ config เองนะครับแค่นี้พอนี่ผมโชว์อันนี้ให้ดูว่าอันนี้คือเซตเพิ่มอันตรงส่วนนี้เป็นการเซตให้อ่าเก็บว่า user ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือตรงส่วนของตัว router Cisco router Cisco ใช้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตรงส่วนของอ่าตัว log server นะครับ ผมใช้โปรแกรมชื่อโปรแกรม Kiwi นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าให้ใครเข้ามา access ได้บ้าง มา write ได้บ้าง ซึ่งตัวที่ผมอนุญาตคือตัวอ่าสองจุดสองห้าสี่ที่ผมจะเก็บ log นะครับสองสองห้าสี่ผมก็เปิด Kiwi ขึ้นมานะครับ ไปตรงนี้นะครับ เสร็จ แล้วก็ไปตรง Input ผมเพิ่ม ไอ พี เข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองห้าสี่ add เข้าไป Apply โอเคนะครับ อ่ะ ผมจะลองทดสอบนะครับ ทดสอบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งนะครับนะครับ ผม config terminal interface นะครับ เอฟ ศูนย์ทับหนึ่ง ลอง shutdown ครับดู แล้วก็ no shutdown เห็นไหมครับ ผมเราจะเห็นว่าตอนนี้มี user ชื่อ jodoi นะครับ login เข้ามานะครับ shutdown ก็ no shutdown ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นกระทั่ง user เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอา อาร์ สอง เดี๋ยวผมขอดูดู user นิดนึงนะครับ มี user อะไรบ้าง คือทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นในเราเตอร์เราเนี่ยจะเห็นทั้งหมดเลย มี user admin cisco หนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมจะเอาตัว อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง telnet เข้าไปนะครับ เดี๋ยวปรับปรับฟอนต์ให้นิดนึง ตัวนี้เป็นเราเตอร์อีกตัวนึงนะครับ อาร์ สอง นะครับ telnet อ่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองห้าสี่ telnet ได้ไหม ping ก่อนนะครับ รู้สึก telnet จะปิดใช่ไหม เอส เอส เอช แล้วกันนะครับ ลบ L admin หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองห้าสี่ อ่ะไม่ไม่เปิดล่ะเดี๋ยวดูเราขอเปิด telnet ที่ อาร์ หนึ่ง ก่อนนะครับ อ๋อ เอส เอส เอช รู้สึกจะมีการเปลี่ยนพอร์ตไป อ่ะเดี๋ยวผมขอแก้ config นิดนึงนะครับ line วี ที วาย ศูนย์สี่ นะครับ transport input all ก่อน จะให้ดูว่าตอนนี้ตัวไหน อาจจะมีผมให้ดูออกนิดนึง นะครับนะครับ user jodoi นะครับ ใช้ command transport input all นะครับตัว line วี ที วาย ศูนย์สี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยว อาร์ สอง อาร์ สอง มั่ง อาร์ สอง telnet ใหม่ จุดสองจุดสองห้าสี่ นะครับ user admin cisco หนึ่งสองสาม นะครับ เอ๊ะ ทำไมเข้าไม่ได้ cisco หนึ่งสองสาม admin สอง cisco ประกอบนะครับ หนึ่งถึงหก jodoi สองแล้วกันนะ ตอนนี้มีพยายามคนพยายาม login เข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ดูว่านางออกขึ้นไหมนะครับ ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น โอเค เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเป็น jodoi สอง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เข้ามาได้ครับ โอเค อ่ะ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูว่าตัว log มันขึ้นมาว่ายังไงบ้างนะครับ จะต้องใช้แท็บช่วย ตัวกีวีผมหายไปไหนครับกีวี กีวีอยู่นี่ โอเคนะครับ ผมใช้ตัว อาร์ สอง นะครับ ผมได้เพื่อนดูตอนนี้มี user jodoi สอง login เข้ามาแล้ว config นะครับ terminal สมมติ jodoi สอง เปลี่ยน host name นี่นะครับ อ่า Bangkok นะครับ นะครับ jodoi สอง Bangkok นี่นะครับ ทีนี้ผมจะลองลอง debug นะ ลอง debug เพิ่มนะครับ ให้ อาร์ หนึ่ง เนื่องจากว่าผมเก็บเป็น debugging ด้วย ผมจะงี้นะครับ debug ไอ พี ไอ ซี เอ็ม พี debug นะครับ แล้วผมจะลองเอาตัวนี้ ping ไปนะครับ นะครับก็เห็นว่ามีเบอร์นะครับ สองจุดสองศูนย์ นะครับ ping มาที่ สองจุดสองห้าสี่ ไอ ซี เอ็ม พี นะครับ เดี๋ยวผมเอา อาร์ สอง ping มั่ง นี่ผม debug ไอ ซี เอ็ม พี นะ สองห้าสี่ นะครับ เห็นไหมครับ แต่ให้ดูว่า ไอ พี ไม่เหมือนกันนะครับ ขอโทษที <laughs> สองห้าสี่เป็นสองห้าสี่นะ ping ใหม่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองห้าสี่ นะครับ เห็นไหมครับ จะมี สองห้าสาม นะครับ ping มา สองห้าสี่ นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้คงเห็นไอเดียนะครับ มาเห็นว่ามี user นะครับ มาทำอะไรบ้างนะครับ มี user jodoi สอง login เข้ามา แล้วก็มาเปลี่ยน host name นะครับ เป็น Bangkok แล้วก็มีการ ping นะครับ สองห้าสาม ping มาที่ สองห้าสี่ มีเบอร์ สองร้อย ping มา สองห้าสี่ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คงได้ความรู้เกี่ยวกับการ logging ได้ไอเดียไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ